การเติมน้ำใต้ดินผ่านสระเป็นการเติมน้ำโดยการขุดสระให้ลึกถึงชั้นน้ำใต้ดินระดับตื้น ซึ่งอาจเป็นชั้นกรวดทราย หน้าดิน หรือหินผุ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการซึมผ่านของน้ำ ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำดิบที่มีปริมาณน้ำและคุณภาพที่เหมาะสม โดยสระนี้ทำหน้าที่เหมือนแก้มลิง ที่จะช่วยกักเก็บและชะลอน้ำให้มีระยะเวลายาวนานมากพอ ที่จะซึมผ่านลงสู่ชั้นน้ำบาดาล ระบบเติมน้ำใต้ดินผ่านสระประกอบด้วย 1. สระเติมน้ำ โดยขนาดของสระเติมน้ำขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ หรืออาจใช้บ่อทรายเก่าที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ก็ได้ การออกแบบและก่อสร้างสระเติมน้ำ ระดับก้นสระเติมน้ำควรอยู่สูงกว่าระดับน้ำใต้ดิน เพื่อให้สามารถมีระยะกักเก็บน้ำที่เติมลงไปใหม่ได้ และป้องกันการลดลงของอัตราการซึมผ่าน อันเกิดจากแรงต้านเนื่องจากความสูงของระดับน้ำใต้ดิน 2. บ่อพักน้ำหรือบ่อตกตะกอนและบึงประดิษฐ์เป็นบ่อที่สร้างขึ้นเพื่อใช้สำหรับปรับปรุงคุณภาพน้ำผิวดิน โดยช่วยให้ตะกอนแขวนลอยในน้ำตกตะกอนก่อนที่น้ำจะไหลเข้าสู่สระเติมน้ำ เนื่องจากความขุ่นของน้ำดิบถือเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการอุดตัน ดังนั้นจำเป็นต้องออกแบบบ่อตกตะกอนขึ้น เพื่อป้องกันการอุดตันที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการเติมน้ำ การขุดบ่อตกตะกอนหรือบึงประดิษฐ์ อาจจะขุดเป็นบ่อเดี่ยว หรือหลายบ่อก็ได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ โดยในบึงประดิษฐ์จะปลูกพืชพื้นถิ่นที่โตเร็วและทนต่อสภาพแวดล้อม เช่น พุทธรักษาและกกสามเหลี่ยม ตามคันดิน ควรปูผ้าหรือปลูกพืชคลุมดิน เพื่อป้องกันการพังทลาย 3. ระบบรวบรวมน้ำดิบเข้าสู่สระเติมน้ำ ซึ่งรวบรวมน้ำดิบจากคลองหรือลำห้วยธรรมชาติเข้าสู่สระเติมน้ำ ควรออกแบบให้มีความเหมาะสมกับความจุของสระเติมน้ำ ระบบรวบรวมน้ำเปรียบเสมือนทางระบายน้ำล้นจากคลองธรรมชาติ เข้าสู่บึงประดิษฐ์ หรือบ่อตกตะกอนและจากบ่อตกตะกอนให้ไหลเข้าสู่สระเติมน้ำ ควรเป็นคลองชักน้ำที่สร้างขึ้นด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อความมั่นคงถาวร